สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว assassin หรือว่าตัวนักฆ่านั่นเองนะครับ ในเวอร์ชั่นของ Thailand เนี่ย ได้มีการปรับ สายให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ เดิมทีเนี่ย assassin เนี่ยเราจะมีแค่สายแท็บกับดัก นะครับ แล้วก็สายตรงกลางนะครับ ที่มันจะเชื่อมต่อระหว่าง เตะหรือว่ากรงเล็บหรือว่าแท็บมันจะเชื่อมต่อตรงนี้หมดนะครับ แล้วก็ Martial Art นะครับก็จะเป็นสายเตะหรือว่าสาย กาตานั่นเองนะครับ แต่ในตัว Thailand หรือว่าตัวใหม่ที่ทำออกมาจะเพิ่มไปในเรื่องของตัวมีดตัวเบสนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว หน้าไม้คอสบาวเองก็ดีนะครับ คือสามารถเล่นผสมผสานกันได้ นะครับ ทีนี้ มันจะผสมกันยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใช้หน้าไม้เนี่ย ใช้หน้าไม้ ก็คือเราสามารถ ให้ลูกน้องเข้าได้นะครับ เราสามารถให้ลูกน้องเข้าได้ในตัวที่มันอันตรายนะครับ อย่างเช่นเราเล่นโหมด hardcore หรือว่า เจอบอสที่มันปล่อยสายฟ้าแรงๆอย่างเงี้ย เราให้ลูกน้องเข้าแทนนะครับ อย่างที่เห็นนี่อันนี้เป็นพิเศษนะครับ อันนี้จะมีวาคิรีนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวรูนเวอร์ตัวนี้นะ ก็จะมีShadow Master นะครับ ในตัวเวอร์ชันเนี่ยShadow Warrior ไม่ค่อยได้รับการใช้งานกัน ก็เลยเอาออกมาแล้วเอา Main Base มาแทนที่นะครับ จะมีตัวนี้ นะครับ เราสามารถ ใช้ความมืดได้นะครับ ในขณะที่เรายิงด้วย ดอกหน้าไม้นะครับ หรือเราจะสามารถปล่อยแท็บก็ได้นะ เราสามารถปล่อยแท็บได้นะ แท็บสายฟ้าแท็บอะไรเนี่ย เราสามารถปล่อยมาได้ในขณะที่เราใช้ความมืดได้ ก็ถือว่าเป็นคอมโบอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ ไอตัวนั้นมันขึ้นเบสแล้ว ถ้ากด W นี่หายไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เบสนะครับ ไปลองก่อน เอาเป็น ประมาณนี้แล้วกัน นะ เราขึ้นเบสกันก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระโดด ถ้าอัพเยอะๆเนี่ยมันก็จะ ได้เรื่องของ critical แล้วก็กระโดดไกล นะครับ ก็เอาไว้แบบเล่นสวยๆนะครับ แล้วก็จะมีแทง 4 ทีนะ สามารถกระโดดเข้าไปแล้วก็แทง แทงได้นะครับ มาดูอีกทางนะครับ เราสามารถ เล่นสายมีดผสมสายเตะได้นะครับ ปั๊บ สำหรับสายเตะเนี่ย ถ้าได้รองเท้าของแอดนะ แนะนำว่าให้รีไปเล่น ได้เลย เพราะว่ามันได้ค่า CD นะครับ วาร์ปเข้าไปเตะได้เลยนะครับ หรือว่าจะ วาร์ปกับดักก็ได้ แล้วก็คุกมืด หรือว่า ทีนี้ หรือว่าเราสามารถใช้ไอ ตัว main base ได้นะครับ main base ก็จะติดอย่างนี้ จะเปลี่ยนเป็นไปใช้กาต้าคู่ก็ได้ กาต้าคู่ก็ได้ กาต้าตบก็ได้ครับ เตะก็ได้ หรือตีนกก็ได้ ฟินิกซ์ไป ก็จะพุ่งออกมา นี้มาดูกรณี คอสบาร์บ้าง ก็จะสามารถมี วับเตะ ลิงนะครับ ช่วยเพื่อนลิงระยะไกลคือเนี่ย ก็ไประยะไกล นี่น่าจะติดคูรูดาวอยู่ครับ มา ครับปั๊บเข้าไปเตะนะครับ ก็คือ เรื่องความแรงหน้าไม้กับความแรงของรองเท้าเนี่ยจะต้องสูงพอสมควรนะครับ ไม่สูงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ก็คือมันจะผสมผสานได้อีก แล้วมันตามมาแล้วพวกนี้ เวลามันตามมาเราก็สามารถวาร์ปได้ครับโดยการใช้ลูกเตะเพื่อให้ ลูกน้องของเราวาร์ปกลับมาที่เดิมนะครับ หรือ วิธีหนึ่ง เราจะยิงลิงนะครับพอมันมาเราก็กระโดดหนีนะครับ ก็ยิงไป นะครับ เก็บครับก่อน ก็มี rune ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ
Yes.
ตัวซีซั่นนี้นะครับ ก็คำอธิบายเล็กๆ แต่ละซีซั่นก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ อย่างเช่นซีซั่น 14 นี้ก็จะมีเรื่องของดอกหน้าไม้ที่เป็นดอกธนูเงินนะครับดอกหน้าไม้เงินนะครับ สามารถใช้ขวานเงินเนี่ยเข้ามาทำได้ โดยการทำผ่านค้อนตัวนี้นะครับค้อนตัวนี้ก็จะเชื่อมโยงกับ quest 5นะครับ quest 5ของกรีซนะครับ ก็คือพยายามเวลาคุยเนี่ยพยายามโยนค้อนทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ไปคุยไม่งั้นเดี๋ยวค้อนจะหายนะครับ
Impossible.
หรือไม่ถ้าเกิดเราทำ quest ในแอดนั้นเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถเก็บได้
I can't.
เพราะฉะนั้นพยายามเว้นว่างไว้ ผสมกันก็ได้ครับ เล่นเป็นมีดกาต้าก็ได้ครับ หรือว่าจะเล่นเป็นโล่ก็ได้ มีดโล่ก็ได้ครับของตอนนี้ก็ปะปายครับ เล่นธรรมดาปะปาย เพราะว่ามันเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว ก็ฝากใครที่ดีไซน์หรือว่าออกแบบเก่งๆนะ ลองเอาไปเล่นดูนะ ไม่ว่าจะเป็นสายเตะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเตะนะครับ สายกาต้านะครับ สายหน้าไม้นะครับ แล้วก็สายมีดนะครับ สายกับดัก ทุกอย่างมันจะรวมๆกันนะครับ การอัพ skill มันก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรมากกว่าครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ